อยากขอบคุณคุณหมอที่แบบหยิบยื่นโอกาสให้เราแบบยังไม่ต้องเสียขาไปขอบคุณจริงๆที่ทำให้มันดีขึ้นในทุกๆเรื่อง ตอนแรกก็กังวลคุณหมอว่าเจ็บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้มันจะเจ็บแค่ไหนแต่พอทำจริงๆอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยทำเสร็จแล้วออกมาจากห้องผ่าตัดไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลยรู้สึกว่าเป็นแผลมีผ้าปิดแผลอยู่แต่ไม่เจ็บแล้วรู้สึกดีตั้งแต่ออกมาจากห้องพยาบาลนะคะก็คือจากขาที่เคยแบบเคยเจ็บเวลานอนเวลาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเท้าที่เคยแบบเย็นที่หมอบอกว่าเลือดมันไม่ไปหล่อเลี้ยงรู้สึกว่าเท้ามันอุ่นขึ้นจนปัจจุบันเนี้ยอาการเท้าเย็นไม่มีเลยปลายเท้าเย็นก็ไม่มีเลยคือเมื่อก่อนนะคะถ้าเวลานอนอะไรเงี้ยจะลำบากมากจะต้องมีหมอนหนุนจะต้องมีผ้ารองคือตอนนี้นอนเหมือนคนนอนปกติได้เลยโดยที่ไม่ปวดเท้าคุณหมอที่เข้ามาดูประจำก็จะบอกว่าแผลดีขึ้นพยาบาลที่ทำแผลก็บอกแผลดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะจากที่ตอนมาแรกๆแผลดูไม่ดีเลยตอนนี้ผ้าก๊อซที่เวลาแกะแผลมาเมื่อก่อนจะเป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็บางครั้งก็มีกลิ่นแต่ตอนนี้เป็นเลือดซึ่งพยาบาลบอกแผลดีถือว่าแผลดีมาก ก่อนอื่นนะคะก็อยากขอบคุณคุณหมอซึ่งตอนแรกเนี่ยคิดว่าตัวเองจะต้องตัดขาซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราจนวันหนึ่งคุณหมอก็ได้มาพูดคุยว่ามันมีวิวัฒนาการอันนี้เกิดขึ้นนะจะลองใช้กับเราดูอะไรเงี้ยดีใจดีใจซึ่งตอนนี้ก็ดีใจจริงๆอยากขอบคุณคุณหมอที่แบบหยิบยื่นโอกาสให้เราแบบยังไม่ต้องเสียขาไปการที่เราไม่มีขาแล้วว่าเราเราใช้ชีวิตมันไม่เหมือนคนปกติอยู่แล้วค่ะถึงจะใช้ได้อะไรเงี้ยหนูยังไงก็ไม่เหมือนปกติคุณหมอมาคุยที่หน้าห้องผ่าตัดค่ะว่าเออจะประมาณนี้นะครับอาจจะเจ็บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอโกหกค่ะเพราะมันไม่เจ็บเลย <laughs> ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลยก็จะมีงงๆตอนออกมาจากห้องผ่าตัดนิดนึงคุณหมอก็คงเห็นว่าคนไข้อ่ะก็อยากหายเพราะมาไม่เคยขาดเลยหมอให้มาทุกวันก็มาทุกวันหมอมาวันเว้นวันก็มาประจำอะไรเงี้ยเราก็อยากหายอ่ะเราไม่ได้อยากแบบจะต้องเดินกระเพกเป็นคนพิการไปตลอดก็อยากจะขอบคุณคุณหมอขอบคุณทุกคนขอบคุณจริงๆที่ทำให้แบบมันดีขึ้นในทุกๆเรื่องคือมันมีความหวังนะคะพอคุณหมอได้มาคุยมันเหมือนแบบเรายังมีโอกาสเรายังมีความหวังที่แบบเราไม่ต้องตัดขาอะไรเงี้ยอยากขอบคุณจริงๆค่ะพยาบาลที่แบบมาล้างแผลทุกวันเจอพยาบาลทุกวันจนแบบบางทีแบบสนิทกันคุยเล่นกันได้อยากขอบคุณจริงๆที่แบบดูแลให้เป็นอย่างดีจากโรงพยาบาลวิชัยเวชอะไรเงี้ยค่ะ